Honda ประเทศไทย เตรียมเปิดตัว City รุ่นปรับโฉมใหม่ ในวันพุธที่ 5 กรกฎาคมศกนี้ ภายในงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 ซึ่งนอกจากจะมีการปรับโฉมทั้งภายนอกและภายในแล้ว ยังจะมีการเพิ่มระบบความปลอดภัย Honda Sensing ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตรอีกด้วย ในเรื่องของดีไซน์ Honda City ใหม่จะได้รับการอัปเกรดในรายละเอียดบางจุด ทั้งแผงกระจังหน้า ช่องดักอากาศใต้แผงกระจัง เบ้าไฟตัดหมอก สเกิร์ตข้าง ล้ออัลลอยใหม่ขนาด 16 นิ้ว ในรุ่น RS ส่วนด้านหลังจะมาพร้อมดิฟฟิวเซอร์แบบใหม่ สไตล์สปอร์ต ที่มีการรวมเอาไฟทับทิมเข้าไว้ด้วยกัน จากเดิมที่อยู่บริเวณด้านข้าง ที่น่าสนใจก็คือการเพิ่มระบบความปลอดภัย Honda Sensing เข้าไปในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบความจุ 1.0 ลิตร จากเดิมที่มีแต่ในรุ่น eHEV RS เท่านั้น โดยคาดว่าจะประกอบไปด้วย ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาด้านข้าง ถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางจราจร ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางจราจร ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของ Honda City ใหม่ สามารถติดตามได้ในวันเปิดตัว 5 กรกฎาคมนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ